เล่าด้วยโทนเสียงน่าสนใจ หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาค ผีฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งลุ่มน้ำโขง แล้วก็อาจจะคิดว่าเรื่องพวกนี้มันน่ากลัวน่ากลัวใช่ไหมครับ เชื่อว่านาคา ผีฟ้าต้องดุร้าย คอยลงโทษคนที่ทำไม่ดี แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป ความเชื่อเรื่องความน่ากลัวน่ากลัวเหล่านี้ อาจจะมาจากการตีความตำนานผิดๆ หรือบางทีก็เป็นการเล่าต่อกันมาแบบผิดเพี้ยนไปจากเดิม ทำให้ภาพลักษณ์ของนาคาผีฟ้ากลายเป็นสิ่งที่เราต้องหวาดกลัว จริงๆ แล้วตามความเชื่อดั้งเดิมที่สืบทอดกันมา อย่างในหนังสือตำนานอุรังคธาตุนะครับ นาคาผีฟ้าคือผู้ปกปักรักษา คอยให้ความช่วยเหลือมนุษย์มากกว่าที่จะลงโทษซะอีก ถ้าเรายังคงมองว่านาคาผีฟ้าเป็นสิ่งน่ากลัวน่ากลัวอยู่ตลอดเวลา เราก็อาจจะพลาดโอกาสที่จะเรียนรู้ภูมิปัญญา และความเคารพต่อธรรมชาติที่แฝงอยู่ในตำนานเหล่านี้ไป แทนที่จะกลัว เราลองทำความเข้าใจ เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุลจะดีกว่าไหม อย่าตัดสินอะไรจากสิ่งที่ได้ยินมา ลองศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ แล้วคุณจะรู้ว่าเรื่องราวของนาคา ผีฟ้า และผีฟ้าไม่ได้มีแค่ความน่ากลัวน่ากลัวอย่างเดียว แต่ยังมีความสวยงามและแง่คิดดีๆ อีกมากมายซ่อนอยู่ เข้าใจตรงกันนะ